สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของน้องปาล์มครับอ่าก็คือโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบแปด ครับ สำหรับน้องปาล์มเองเนาะครับก็มีลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้ถามถึงเข้ามามากครับเพราะว่าตัวน้องให้เลขแนวทางเข้ามาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งคลิปต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายเข้าทั้งบนและล่างครับ ที่น้องปาล์มให้แนวทางเนาะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปต่องวดผมก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองเพราะว่าเลขก็ใกล้จะออกแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็โค้งสุดท้ายนั่นแหละที่น้องฝันทั้งบนล่าง
ใช่ ครับ ในโค้งสุดท้ายก็คือคลิปนี้น้องปาล์มก็บอกว่าฝันแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับแล้ววันนี้อยู่กับใครบ้างลูก
อยู่กับพ่อค่ะ
อ๋อก็คืออยู่กับตาครับส่วนยายไปไหนนะลูก
ค่ะ หาหน่อไม้ค่ะ
ยายก็คือไปหาหน่อไม้ครับนี่ครับท่านผู้ชมหน่อไม้เพียบครับ ยายน้องปาล์มไปหามาไว้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็ค่อนข้างที่จะออกเยอะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีย่าจะขึ้นมาจากกรุงเทพจะมานี่ด้วยจ้ะแม่ก็เลยทำไว้ให้ด้วย
อ๋อทำไว้แบ่งญาติพี่น้อง
ค่ะ
ครับอืมโอเคครับ แล้วฝันที่น้องปาล์มจะเล่าให้กับอ่า เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาฟังน้องปาล์มฝันตั้งแต่วันไหนนะลูก
ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
อ๋อก็เพิ่งฝันเนาะว่าลุงก็โทรมาถามตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องปาล์มเล่าเรื่องราวความฝันที่หนูฝันเห็นให้ลุงป้าน้าอาในช่องของเขยอีสานใต้ได้รับชมรับฟังหน่อยลูกครับน้องปาล์มฝันว่ายังไงบ้างลูก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ หนูฝันว่า พ่อค่ะ พ่อกับแม่พาไปหาหน่อไม้ค่ะ ไปหาหน่อไม้อยู่ที่ ไอ แถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ ในความฝันนั้นก็ไปหาหน่อไม้ค่ะ
ครับ
ก็ขี่รถขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วไปจอดตรงหลักกิโลค่ะ มันจะเป็นเนินนะคะ แล้วก็ก่อนถึงป่าหน่อไม้
ครับ
ก็เดินไปนิดนึงก็ถึงป่าหน่อไม้แล้วค่ะ ในความฝันนั้นพ่อก็จอดไว้ตรงหลักกิโลค่ะ หนูก็ลงรถมา พอลงรถมาปุ๊บ หนูก็ไปมองหลักกิโลค่ะ หนูก็เห็นเลขหลักกิโล เลขหลักกิโลก็ห้าหกเจ็ดค่ะ
อืม
หนูก็ท่องในความฝันค่ะ หนูก็ท่องห้าหกเจ็ดหาหน่อไม้ไปด้วย หนูก็ท่อง ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดไปด้วยค่ะ เพราะว่ามันน่าตลก เลขที่หนูเห็น
ครับ
แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรไหลอะค่ะ แบบก็แก๊กก็แก๊กเหมือนรถไหลลงจากเนินค่ะ เพราะตรงไปจอดมันเป็นเนินค่ะ เนินชัน แล้วทีนี้หนูก็เห็นรถมันไหล ไหลไหลไหลลงไปค่ะ ไหลลงไปข้างล่างค่ะ พ่อก็ เอยพ่อก็พูดว่าเว้ย เว้ยกูลืมใส่เบรกมือตัวนี้ แล้วพ่อก็วิ่งตามรถไปค่ะ วิ่ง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 ไปไงก็วิ่งไม่ทันค่ะ เพราะว่ายังรถมันไหลลงไปตกชนต้นไม้เรียบร้อยพังหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เลย
อืม
แบบว่าก็เลยวิ่งตามพ่อไปค่ะ เพราะพ่อวิ่งไปก็จะล้มไปด้วยค่ะในความฝัน
อืม
หนูก็หนูก็ยังไม่ลืมท่องตัวเลขไปด้วยค่ะ วิ่งไปด้วยท่องห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดไปด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไปพยุงพ่อขึ้นมาพ่อก็บอกโอ๊ยจะเอารถใส่กับเพื่อนนะบัดทีนี้รถพังมุนอุยปุยเบิดแล้วยางเมื่อ
อืม
แล้วทีนี้
ค่ะ
หนูก็เลยเดินเข้าไปในหมาป่าหน่อไม้ค่ะหนูก็ไปบอกแม่ว่าแม่ยางเมื่อเด้อมื้อนี้รถพัง เอ้าไปเฮ็ดจั่งใดให้รถพังก็รถมันไหลตกอันนี้เองเนาะพ่อก็บ่ได้ใส่เกียร์ไว้นำโอ๊ยเฒ่าห่านี่คนหาหน่อไม้บ่ม่วนจำเลาว่าจั่งซี้ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้
อืม
หนูก็เลย แบบว่าหนูก็เลยบอกแม่ว่า เอ๊ะมันเป็นหยังดอกจั่งใดก็ย่างเมื่อก็ย่างเมื่อซะแม่แม่ก็โอ๊ยหน่อไม้กูบ่เอาแม่มันแล้วแหละทีนี้หนูเพิ่นก็พาหนูเดินหนูเดินกลับบ้านเดินเดินจนเหนื่อยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ลืมท่องตัวเลขหลักกิโลตัวนั้นไปด้วยค่ะห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดจนในความฝันจนแม่ถามว่าจักมึงเว้าหยังดอกทีนี้แม่ก็ด่าหนูจนหนูสะดุ้งตื่นนะคะ
ค่ะ
ก็แม่ก็ด่าที่ว่าหนูตื่นกรีดยางสวยด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ น้องปาล์มก็ฝันประมาณนี้
ค่ะ
ครับเรื่องราวความฝันของน้องปาล์ม อ่าที่น้องปาล์มเล่าเนาะครับท่านผู้ชมผมก็ เห็นภาพไปด้วย
ค่ะ
ครับนึกตามคิดตามไปด้วยครับรอบนี้น้องปาล์มก็ฝันก็คือหลักๆเนี่ยก็จะฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วครับใช่รถคันนี้ไหมลูก
ค่ะ ค่ะรถคันแดง
นะครับ เวลาน้องปาล์มฝันทีไรนะเลขชอบออกนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับรถคันนี้ทะเบียนรถก็
เก้าศูนย์เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสาม ครับ อ่า ก็คือตัวของน้องปาล์มเนาะเดี๋ยวลุงเรียบเรียงฝันให้อ่าท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะครับ
ค่ะ
น้องปาล์มนะครับท่านผู้ชมฝันว่าตัวเองเนี่ยได้ไปหาหน่อไม้ครับไปกับอ่า ตากับยาย
ค่ะ
พ่อกับแม่เนาะ
ค่ะ
ครับก็คือน้องปาล์มเรียกตาว่าพ่อเรียกยายว่าแม่ครับไปด้วยกันไปไปกี่คนนะลูกสาม
ไปกัน
หลายคนอยู่คนอื่นด้วย
หลาย คนอื่นด้วยค่ะ ที่เป็นเพื่อนของแม่ด้วย
อ๋อ ครับก็คือ พ่อเป็นคนขับรถคันนี้ไปเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วคราวนี้พอไปถึงอ่า ป่าครับพ่อก็จอดรถไว้
ค่ะ
ครับแล้วคราวนี้น้องปาล์มก็ลงจากรถพากันลงจากรถต่างคนต่างไปหาหน่อไม้แต่น้องปาล์มเนี่ยสังเกตว่ารถเนี่ยไปจอดตรงที่หลักกิโล
ค่ะ ค่ะ
ครับ น้องปาล์มก็ดูหลักกิโลเนี่ยหลักกิโลเห็นตัวเลขก็คือห้าหกเจ็ด
ค่ะ
ครับที่น้องปาล์มเห็นเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าที่จำไว้ก็คือกลัวว่า จะหารถไม่เจอ
ค่ะ
ครับ
แล้วพ่อบอกว่าตรงนั้นมันล่มด้วย
อ๋อครับครับ
ที่มันล่มด้วย
หลังจากนั้นก็ รถคันนี้เนี่ยมันไหล
ค่ะ
ครับมันไหลลงเขาไป
ค่ะ
ครับ ทำให้เกิด อ่าอุบัติเหตุรถพังหมด
ค่ะ
อ๋อครับครับพ่อก็เลยบ่นบ่นว่าไม่มีรถกลับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วคราวนี้อ่าสรุปแล้วก็คือความฝันของน้องปาล์มในรอบนี้น้องปาล์มก็คือเห็นเลข
เลข
ที่หลักกิโลเนาะแล้วก็หนูก็พูดจำท่องไว้จนตื่นใช่ไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนูตื่นมาหนูก็เดินมาแล้วก็ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดไปด้วยค่ะจนแม่ด่าหนู
ครับ ครับ ถ้าห้าหกเจ็ดก็ระวัง ห้าเก้าเจ็ดไว้ด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าก็สำคัญเนาะแล้วก็มีทะเบียนรถก็คือตามนี้เลยครับที่น้องปาล์มจะยึดเอาใช่ไหมลูก
ห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับก็คือตามนี้เลยครับท่านผู้ชมเลขที่เห็นก็คือเป็นหลักกิโลครับที่รถไปจอดครับ
ค่ะ
อ่าห้าหกเจ็ดระวังห้าเก้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับถ้าตัดก็ห้าหก ห้าเจ็ดหกเจ็ดครับ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญครับที่น้องปาล์มฝันครับเกี่ยวกับรถคันนี้อ่าเก้าศูนย์เก้าสามทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
รถไหลลงเขาไปแล้วก็พังหมดเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่าก็ระวังหกศูนย์หก สามด้วยครับท่านผู้ชมเก้าศูนย์เก้าสาม หกศูนย์หกสามถ้าตัดก็เก้าศูนย์เก้าสามเนาะ
ค่ะ
ครับก็คืออยู่ในนี้ครับอาจจะเป็นเก้าศูนย์เก้าหรือว่าศูนย์เก้าสามก็ได้
ค่ะ
ครับเลขเก้าก็การเลขหก
อันนี้เป็นฝันโค้งสุดท้ายของน้องปาล์มเนาะ
ใช่ครับ
เขยอีสานใต้คะ
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยวันนั้นที่ไปศาลปู่ตาแล้วตอนที่เราจะกลับ ที่เขยอีสานใต้เก็บได้เหรียญ นี่เป็นที่เป็นเรื่องจริงอะ
อ๋อใช่
เลขมันตรงนี่เลยห้าสองห้าหกเจ็ด
ใช่ครับ สองห้าหกเจ็ด
ไม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
พูดพักคนลุกอีกแล้วอ่าก็คือศาลปู่ตาบ้านจำปานวงนะครับท่านผู้ชมที่ผมกับคำแก้วไปขอโชคขอขอลาภครับ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ไปเนี่ย ก็คือจะเกิดอะไรแปลกๆก็คือให้เห็นอยู่เรื่อยครับ ที่แรกไปครั้งแรกเนาะท่านผู้ชมคงจำได้ก็คือ อ่ากิ้งก่ากระโดดมาจากบนต้นไม้ลงมาพึบ
กิ้งก่า ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมก็คือในกล้องเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กแต่ ในเรื่องจริงเนี่ยเป็นตัวที่ใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับแล้วเราก็รู้สึกตกใจแล้วก็ ในงวดนั้นเลขก็ออกด้วย
สามตัวเลย
ครับสามตัวเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ถัดมาเนาะครับถัดมาก็มาเจออ่า ที่ว่าเราถ่ายถ่ายคลิปเนาะ กล้องเปิดเองครับท่านผู้ชม กล้องนะเปิดเอง
เหมือนมีคนกดให้ตั้งกล้องไว้
ใช่ครับ ครับแล้วก็ผมกับคำเกี้ยวก็มองหน้ากันครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็คืออยู่ดีๆครับ อ่าผมกำลังอ่ากวาดใบไม้อยู่เนาะก็ไม่รู้ใครโยนเหรียญมาครับ เหรียญไหลมาวิ่งวิ่งมามาอยู่ตรงข้างหน้าผมครับแล้วคำเกี้ยวก็เลยบอกว่าให้ดูอ่าพศหน่อย ครับ
แต่เราไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเราเห็นตอนกลับแล้วตอนที่เราถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกครับที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่เหรียญอ่ะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับท่านผู้ชมหรือว่าหนึ่งศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าเลขมันเป็นสองห้าหกเจ็ด
ใช่ เหรียญหนึ่งบาท ครับก็
พศสองห้าหกเจ็ดเนาะ
ใช่อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะครับ
ค่ะตรงน้องปาล์มเลย
ใช่นอกเหนือจากความฝันของน้องปาล์มครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ เรื่องราวความฝันก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเลขที่ น้องปาล์มฝันมันจะออกหรือเปล่าเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับแต่สลับตัวน้องเองเลขเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะน้องปาล์มเนาะ
ค่ะ
ครับว่าตัวน้องเองก็เล่าจากความฝันของน้องเองครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมกับน้องปาล์มก็จะขอลา เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้ไปก่อนเนาะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆครับเงินไหลนองทองไหลมากันทุกคนทุกท่านครับน้องปาล์มขอบคุณน้องปาล์มมากๆนะลูกที่มาเล่าแนวทางให้ลุงป้าน้าอาฟังครับเดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกันเนาะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ